แล้วครับเริ่มแล้วครับใครจะมาก็มานะคะ เรากำลังเริ่มนะคะ
เอาถุงขยะให้ยายลูก
มาลูกทิ้งนี่ นี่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 เบิ้งเอาโลดนะคะทั้งเป็ดทั้งหัวหมูย่างทั้งย่างพวงนมทั้งเป็ดทั้งกับทั้งไตทั้งไก่ทั้งอะไรตำซั่วตำมั่ว
อ้วนทำไมไม่อยู่ฝั่งนี้คะ
มันมันไหมครับโอ้อ้วนกินก้อยด้วยเหรอลูก จัดไปลูกเอาเสียมเมืองลูกเอา เสียมเมืองแซ่บบ่ลูก
แซ่บไหมครับ
มาปั่นเร็วๆยายจะถ่ายเนี่ยเร็วๆกิน
จริงนี่ไอ้นาย หือ
คนบุรีรัมย์ไม่ต้องกลัว
โชว์หน้าโชว์หน้าที่เดี๋ยวเพื่อนไม่เห็น
เก่งแท้
วืด
ดูกล้องเลยดูกล้อง
ไงล่ะลูกบอกสิรสชาติเป็นไง
แซ่บบอ
นัวสุดยอดนั่นอิว
เป็นแล้วเรายังไม่เป็น <laughs> เรายังไม่เป็น
ป้าอ้อนสู้ไม่ไหวเลยเว้ยป้าอ้อนยอม
อืม
คุณน่ะมันเฮ็ดเป็นพร้อมได้คุณน่ะเอาเลยลูกตอนยังไงยืบขึ้นไปโลด วืด อ้วนกินก้อยนะคะอ้วนชอบ ปลาหมูอะไรก็มีนะลูกล้วงเลย เอาเลยแซ่บก้อยกินก้อยลูกเอา ของชอบเป็นเป็นเป็นธรรมดานะคะเพราะว่าคนอีสานบ้านเฮาเพิ่นกับพากันลูกกินเต้ากินดิบอยู่แต่ว่าก็มีการทายพยาธินำนะคะบ่แม่นว่ากินบ่ทาย
ไม่ขยับเข้ามาใกล้ๆอะลูกมันไกลไป มาขยับมาใกล้
แงนสุดคอเลยลูกกูสงสารมากเลย เป็นไงเล่นน้ำสัมภาษณ์หน่อยไปอาบน้ำก่อนย่ายอีก ถือกล้องไปมันขึ้นแล้วพี่ อุตส่าห์ดักคอมันมาเอ๊ะมันบ่ได้เล่นดอกน้ำจะปลุกมันลงไปเล่นน้ำมาสั่นจังไดมันละลงก่อนแล้ว สนุกไหมเล่นนานไหม
แทนที่ร้อนๆลงน้ำจะได้เย็นสบายที่ไหนได้น้ำร้อนโอ้โห
เล่นนานไปแป๊บเดียว
ๆแต่ถ้าอาบบนนี้กำลังดีละ
ความที่ร้อนมาก
พูดถึงว่าอาบ
อืม
อืมดูหลานแสบหลายมาเฮากับลงไม้ลงมือบัดนี้ผู้เฒ่า
จริงๆเลย
เออเอาล็อกประตู
รักนะจุบจุบว่าหันมาด้วยรักใจใจจ้ารักนะ
ไม่กุญแจ
จุบจุบ
ไป